โอ้พี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นจ้า
ไม่เป็นหรอครับโอเคครับได้ไม่เป็นใช่ไหมกูจะชนกูจะเป็นนี่นะมา พี่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่เป็นจ้า
โอเคจ้า มาเบิ้ลเครื่องรอแล้วมา มาแล้วโอ้ยมีเดี๋ยวนี้มีหลบมีหลบโอ้ยเดี๋ยวนี้มีเข้าซอยเดี๋ยวนี้มีเข้าซอยไม่ใช่คนเหนือแต่เข้าซอย โอ้ยเอา โอ้พี่โทษทีโอ้ทางรถขับเป็นไรไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้า
โอเคจ้าไม่เป็นไรก็ดีแล้ว เฮ้ยเอา เอาพี่มาเหยียบรถผมทำไมเนี่ย
มันมันเหมือนมันมีตัวอะไรอยู่ที่รถไงพี่กระทืบให้
ขับรถดีๆนะ
อืมขอบคุณนะ
เป็น อืม เป็นไรป่ะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้า
โอเคพี่โอ้ย
ขับรถดีๆลูกพี่ว่าพี่เพชร panic ว่ะกลัวเด็กหัวฟ้าๆด้วยเนี่ยตอนนี้รู้สึก
โอเคไปก่อนก็ได้เจอกันพี่เจอกันนะ
เจอกันเจอกัน
เป็นไรป่ะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้า
โอเคพี่โอ้โหขับรถไปแถวนี้พอดีเลยนะพี่เจอกันเจอกัน